Lesson ten บทเรียนบทที่ สิบ Repeat after me ให้นักเรียนหัดอ่านตามคุณครูไปทีละประโยคพร้อมครับ This pencil is long. Repeat again. อ่านอีกครั้ง This pencil is long. นี่คือดินสอที่ยาว It is long. อ่านตามครูอีกครั้ง It is long. มันยาว หัดอ่านประโยคต่อไปกันเลยครับ This pencil is short. Again, this pencil is short. นี่คือดินสอสั้น Short หมายถึงสั้น ประโยคต่อไปครับ It is short. มันสั้น ดูประโยคต่อไปกันเลยครับ The boy is tall. The boy is tall. Tall หมายถึงสูง Boy หมายถึงเด็กชาย The boy is tall. เด็กชายคนนี้สูง ประโยคต่อไปกันเลยครับ The girl is short. The girl is short. เด็กหญิงเตี้ย เตี้ยหรือสั้น He is tall. เขาผู้ชายคนนี้สูง tall สูง She is short. เขาผู้หญิง สั้นหรือเตี้ย is short เตี้ย ดูในรูปนี้เป็นช้างครับ ช้างภาษาอังกฤษว่า elephant elephant เป็นคำนาม หมายถึงช้างขึ้นต้นด้วยสระ สระในภาษาภาษาอังกฤษมีอยู่ห้าตัวก็คือ A E I O U คำนามคำศัพท์คำนี้ขึ้นต้นด้วย e ฉะนั้นเขาไม่ใช้ a นำหน้าเขาใช้ an อ่านตามคุณครูครับ An elephant is big. An elephant is big. ช้างตัวใหญ่ ช้างใหญ่ ประโยคต่อไปครับ It is big. มันใหญ่ A pig is small. หมู ภาษาอังกฤษว่า pig is small small ก็คือเล็ก หมู ตัวเล็ก It is not big. อ่านตามคุณครูอีกครั้ง It is not big. มันไม่ใหญ่ not แปลว่าไม่ ใหญ่ big แปลว่าใหญ่ ประโยคสุดท้ายครับ A rabbit is fat. A rabbit is fat. Fat หมายถึงเร็วครับ กระต่ายเร็ว It's fat. มันเร็ว It's fat. มันเร็ว A turtle is slow. เต่าช้า It's slow. มันช้า It isn't fat. มันไม่เร็ว Isn't มาย่อมาจากคำว่า it's not นั่นเอง มาหัดอ่านประโยคต่อไปกันเลยครับ The airplane is high. The airplane is high. นักเรียนสังเกตดูประโยคนี้ประโยคคำนาม airplane ขึ้นต้นด้วยสระ e เขาให้อ่าน the เป็น the The airplane is high. อ่านตามคุณครูอีกครั้ง The airplane is high. High หมายถึงสูง Airplane หมายถึงเครื่องบิน เครื่องบินลำนี้สูง It's high มันสูง The kite is low. The kite is low. ว่าว ไคหมายถึงว่าว ว่าวตัวนี้ต่ำ คือไม่สูงนั่นเอง It's low มันอยู่ต่ำ It isn't high มันไม่สูง It isn't high มันไม่สูง Fire is hot. Fire is hot. Fire Fire ร้อน hot แปลว่าร้อน Ice is cold น้ำแข็ง เย็น น้ำแข็งมันเย็น Fire is not cold. ไฟไม่เย็น Is not หมายมาจาก isn't หรือ is not นั่นเอง It's hot มันร้อน ไฟไม่เย็นแต่มันร้อน hot ร้อน Ice isn't hot น้ำแข็งไม่ร้อน It's cold มันเย็น cold หมายถึงเย็น Is this pencil long?
อ่านตามคุณครูครับ Is this pencil long? Long หมายถึงยาว Pencil ดินสอ ดินสอยาวใช่หรือไม่ ซึ่งเป็นประโยคคำถาม เป็นประโยคคำตอบได้ดังนี้ครับ อ่านตามครูครับ Yes, it is. Yes, it is. ใช่ครับ มันยาว Is it short? มันสั้นใช่หรือไม่ It is short หมายถึงมันสั้นใช่หรือไม่ ประโยคคำตอบ No, it isn't. ไม่ มันไม่ยาว มันไม่สั้น No, it isn't. ไม่ มันไม่ได้สั้น Is an airplane fast? ขึ้นต้นคำนาม airplane เครื่องบิน ขึ้นต้นด้วยสระในภาษาอังกฤษ A E I O U เขาไม่ใช้ a นำหน้า ใช้คำว่า an นำหน้า airplane Is an airplane fast? Fast หมายถึงเร็ว เครื่องบินเร็วใช่หรือไม่ ประโยคคำตอบก็คือ Yes, it is. Yes, it is. ใช่ครับ มันเร็ว Is it slow? It is slow. มันช้าใช่หรือไม่ No พูดตามคุณครูด้วยนะครับ No, it isn't. ไม่ มันไม่ช้า It fast. อ่านตามคุณครูครับ It's fast. It ย่อมาจากคำว่า it is นั่นเอง It's fast มันเร็ว Fast คือเร็ว It แปลว่ามัน มันเร็ว โอเค very good. แบบทดสอบท้ายบทเรียน ข้อหนึ่ง คำในข้อใดหมายถึงยาว คำในข้อใดหมายถึงยาว ข้อสอง คำในข้อใดหมายถึงสูง คำในข้อใดหมายถึงสูง ข้อสาม คำในข้อใดหมายถึงสั้น คำในข้อใดหมายถึงสั้น ข้อสี่ คำในข้อใดอ่านว่าบิ๊ก คำในข้อใดอ่านว่าบิ๊ก ข้อห้า คำในข้อใดหมายถึงช้า คำในข้อใดหมายถึงช้า เฉลยแบบทดสอบท้ายบทเรียน Give and answer.